ค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของการปราบยาเสพติดกันบ้างนะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ได้มีการขับเคลื่อนโครงการมหาดไทยสีขาวสร้างพื้นที่ปลอดภัย หยุดยั้งยาเสพติดที่อำเภอแม่ระมาดค่ะ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปริญญาสายโรจน์ นายอำเภอแม่ระมาด ขับเคลื่อนมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัย หยุดยั้งยาเสพติด ตามนโยบายของปลัดมท.อันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ดำเนินการตรวจหาสารเสพติดบุคลากรสังกัดมหาดไทย โดยเริ่มจากข้าราชการ ลูกจ้าง และสมาชิกอสของที่ทำการปกครองอำเภอแม่ระมาด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ระมาด ท้องถิ่นอำเภอแม่ระมาด และจะดำเนินการตรวจส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ สังกัดมหาดไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ทุกคน ภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะ โครงการมหาดไทยสีขาวสร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าราชการ พนักงานลูกจ้าง และบุคลากรในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค และข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมไปถึงพนักงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในทุกรูปแบบนั่นเองค่ะ